ครียดไหมครับช่วงนี้ฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนะครับไหนบางคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการ work from home นะครับไหนจะต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อนะครับจะบอกว่าความเครียดสะสมเหล่านี้นะครับอาจจะทําให้ร่างกายของเราแปรปรวนได้นะครับลึกลงไปจนถึงระดับเซล์ลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะทำให้เซล์สร้างสารพิษอนุมูลอิสระมากขึ้น มุณจะรู้สึกว่าสมองเบลอสมองล้านะครับบางคนนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะครับหรือบางคนรู้สึกปวดเมื่อยตึงกล้ามเนื้อนะครับทั้งที่จริงๆไม่ได้ออกกาลังกายอะไรเลยที่แย่ไปก่อนนั้นครับเมื่อคุณเครียดมากขึ้นภูมิต้านทานของเราจะแย่ลงซึ่งไม่ดีเลยในสถานการณ์แบบนี้นะครับฟังแล้วเครียดไหมครับ อย่าเครียดนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติจัดการความเครียดของเราในตอนนี้นะครับด้านจิตใจเลยนะครับหาเพลงสบายสฟังนะครับส่วนม์นั่งสมาธินะครับหรือหางานอดิเรกทำนะครับด้านร่างกายเนี่ยอยากแนะนําให้ออกกำลังกายนะครับใครที่ต้อง work from home นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดตั้งแต่เช้าเย็นนะครับฟิกซเวลาตัวเองออกกำลังกายบ้างนะครับเปิด YouTube เล่นโยคะก็ได้นะครับ แล้วที่สําคัญครับในระดับเซลล์ที่มีการสร้างสารพิษอนุมูลอิสระมากยิ่งขึ้นเนี่ยควรจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับซึ่งก็มีหลากหลายพวกผักผลไม้นะครับแล้วก็มีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการเครียดและสมองล้านะครับมีงานวิจัยพบว่า SO d ดีนะครับที่สกัดจากผลเมลอนนะครับถ้ารับประทานเป็นประจําสม่ําเสมอทุกวันเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดความเครียดในร่างกายได้นะครับทำให้อาสาสมัครที่รับประทานเนี่ยรู้สึกว่าสมองผ่อนคลายความเครียดนะครับ มีสมาธิในการทํางานมากขึ้นนะครับมีการพัฒน,นาเรื่องของความจําศักยภาพในการจําดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสําคัญเลยครับจัดก,การความเครียดให้ครบทุกระบบนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเพื่อภูมิต้านทานของเราแข็งแรงนะครับแล้วเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันครับ